ทุกวันนี้เราไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าโรคภัยไข้เจ็บจะแอบย่องมาเล่นงานตอนไหน บางคนนั่งอ่านหนังสืออยู่ดีๆก็เกิดใจสั่นหรือใจเต้นเร็วขึ้นมาอย่างผิดสังเกตซึ่งไม่ควรวางใจและต้องหาข้อมูลให้ได้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องหัวใจเต้นผิดปกติหรือไม่
หัวใจเต้นผิดจังหวะนี่มีอาการหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่ไม่มีอาการอะไรเลย จนกระทั่งอาการน้อยๆ เช่นรู้สึก ใจสะดุด หัวใจเต้นไม่เรียบ หัวใจเต้นแรงๆ ใจสั่นๆ รุนแรงที่สุดคือเสียชีวิตเฉียบพลันเลย เมื่อไรก็ตามที่มีอาการรู้สึกหัวใจเต้นผิดปกติ มีอาการเหนื่อยโดยหาสาเหตุไม่เจอนะครับ อาจจะเป็นอาการของหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ครับ
ปัญหาที่ผ่านมาก็คืออาการใจเต้นใจสั่นรัวจะเกิดขึ้นเป็นบางเวลาโดยผู้ป่วยจะไม่มีโอกาสรู้ตัวล่วงหน้าหลายต่อหลายครั้งที่ผู้ป่วยเดินทางมาให้แพทย์ตรวจวัดการทำงานของหัวใจและต้องกลับไปโดยไม่พบความผิดปกติแต่จะเกิดอาการขึ้นมาอีกเมื่อกลับถึงบ้าน
หัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยเวลาเขาเกิดเนี่ยเขาไม่มีสัญญาณเตือนเรานะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้น ก็เป็นเครื่องบันทึกการเต้นของหัวใจแบบพกพา เครื่องนี้ก็มีความสามารถในการบันทึกข้อมูลได้ สามารถส่งข้อมูลผ่านทางสายโทรศัพท์ได้เช่นกัน การวางแผนการรักษาก็จะขึ้นกับชนิดของหัวใจเต้นผิดจังหวะ เช่นอาจจะทานยาไปก่อน หรือรักษาด้วยการจี้ด้วยคลื่นวิทยุไฟฟ้าก็ได้ครับสำหรับคนที่ไม่มีโรคหัวใจอยู่เดิม หรืออาจจะมีโรคหัวใจหลบซ่อนอยู่นะครับ ก็แนะนำต่างต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือว่าคงจะต้องพยายามดูแลรักษาหัวใจให้ดี ตั้งแต่พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้เต็มที่ทานอาหารให้เหมาะสมงดสิ่งทำร้ายหัวใจต่างๆ การดื่มเหล้าการสูบบุหรี่ ถ้าทำอย่างนี้แล้วยังเกิดอาการต่อไปนี้คือใจสั่นผิดปกติ อาการหน้ามืดโดยไม่ปรากฏสาเหตุ นี่เป็นอาการเตือนอย่างหนึ่ง อันนี้น่าจะปรึกษาแพทย์นะครับ